สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญจมาอ่อนเงิน วันนี้จะมาเต้นเพลงลมโบกลมทะเลกันสามสี่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนภัสวิวัฒน์ชีวกุล ชื่อเล่นชื่อพีทวันนี้จะมาร้องเพลงลมโบกทะเลครับสามสี่
ลมโบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกัน ลมโบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกัน ลมทะเลพัดตอนกลางวัน ลมทะเลพัดตอนกลางวันลมโบกพัดตอนกลางคืน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายและนนท์จีจันทร์ชื่อเล่นชื่อบูหวาวันนี้ผมจะมาร้องเพลงลมบกลมทะเล ลมบกลมทะเล